มีลูกค้าหลายท่านนะครับ inbox เข้ามาถามผมนะครับ บอกว่าพี่ทวี เพชรแท้เนี่ยมันเป็นเพชรที่แข็งมากที่สุดจริงไหมแล้วก็ไม่มีทางแตกจริงไหมอันนี้ผมตอบเลยครับว่าไม่จริงนะครับ เพชรแท้แตกครับ แต่ว่ามันแตกยากเท่านั้นเองแล้วก็มีความแข็งสูงสุดนะครับ วิธีการแตกนะฮะหรือว่ามันแตกเนี่ยมันแตกลักษณะของการกระเทาะหนึ่งนะครับ หล่นจากมือนะครับหล่นจากมือเอาก้นกระแทกพื้น ซีเมนต์นะครับโอกาสแตกมีเยอะมากนะครับแล้วสองนะครับวิธีการแตกที่สองนะครับก็คือนะฮะช่างนะครับเอาไปฝังใส่ตัวเรือนนะครับแล้วก็โดนเครื่องมือของช่าง ตรงเหลี่ยมหรือมุมใดๆก็แล้วแต่นะครับทำให้เพชรนั้นๆมันกระเทาะหรือถ้าเราใช้ค้อนนะฮะหรือเครื่องมือช่าง เคาะเข้าไปมันเกิดกระเทาะทำให้ก้นมันฉีกหรือมุมมันฉีกอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพชรแท้แตกนะครับไม่ใช่ไม่แตกสองที่ inbox เข้ามาถามเยอะที่สุดนะครับพี่ทวีบอกว่าพี่ทวีบอกเพชรแท้ทำไมใช้ไปนานๆทำไมมันเหลืองจังเลย <laughs> อันนี้ไม่จริงนะครับเพชรแท้ไม่เหลืองครับ เพชรแท้ก็คือเพชรแท้นะครับคุณจะใช้ไปกี่เดือนกี่ปีเป็นร้อยร้อยพันพันปียังไงก็ไม่เหลืองนะครับ เพชรคือเพชรนะฮะยังคงสภาพอยู่อย่างเดิม นอกจากว่านะครับเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะฮะมันอาจจะเลอะ อะไรฮะเลอะพวกสบู่พวกคราบไคลต่างๆนะครับบริเวณที่มันอย่างสมมติแหวนวงนี้นะที่ให้ดูนะครับ ถ้ามันเราใช้ไปสักระยะหนึ่งมันจะโดนคราบสบู่ หรือคราบไคลนะครับโปรตีนจากเหงื่อจากมือเราอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไปล้างมันออก พอล้างยังไงฮะวิธีการล้างก็ ใช้น้ำอุ่นผสมกับซันไลต์แล้วก็ใช้แปรงสีฟันขัดเบาๆนะครับบริเวณที่ตรงเครื่องประดับ นั้นๆนะครับมันก็จะเกิดความแวววาวหรือความเงาเหมือนอย่างเดิมเท่านั้นเองนะครับ เพชรแท้คือเพชรแท้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนสสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพชรแท้อยู่ใต้พิภพ มากกว่า 4,000 ล้านปีนะครับไม่มีแปรสภาพเพชรคือเพชรแท้นะครับ ฝากกดติดตามร้านทวีเจมไว้นะครับให้ความรู้ดีๆแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะใครอยากเรียนรู้ดูเพชรแท้กดติดตามร้านทวีเจมนะครับ